ที่มาเรียนคอร์สนี้เพราะอยากรู้ว่าในอนาคตอาชีพของคนในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เพราะมีความรู้สึกว่าโลกมันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ไม่แน่ใจว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปแล้วในแนวทางไหน และอาชีพที่มันจะมาใหม่ มันคงไม่ใช่อาชีพเดิมๆอย่างเช่นอาชีพครูหรืออาชีพโค้ชหรืออะไรเงี้ย ถ้าจะเป็นอาชีพโค้ชมันน่าจะมีอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านี้นะคะแล้วก็ถ้าถามว่ารู้จัก คอร์สนี้ได้ยังไง รู้จักได้ผ่าน Facebook อาจารย์เอก แล้วก็ Facebook ของฮักแมน การมาสัมมนาครั้งนี้ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเออเทคโนโลยีหรือว่าอาชีพที่มันจะเปลี่ยนไปในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันไกลเกิน มันไกลมากอ่ะคือเราไม่รู้ข้อมูลนี้มาก่อนเลยว่าอีกหน่อยเนี่ยคือมันจะกลายเป็นว่า สูงสุดกลับคืนสู่สามัญเพราะตอนนี้คือเราแค่มองว่าจะทำอะไรก็ได้ให้ฉันได้ตังค์ให้ฉันได้ตังค์แล้วก็คือสนใจเรื่องของสุขภาพไม่ได้สนใจเรื่องของ เอ่อมีเวลาให้ตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยเข้ามาเรียนคอร์สนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าคอร์สเนี้ยมันให้ประโยชน์ได้เยอะมากและอาจารย์เอกเองแกก็เป็นคนที่ให้ข้อมูลทั้งหมดเหมือนกับว่ามันเป็นโค้ชส่วนตัวเลยอ่ะคือไม่ต้องเสียตังค์เยอะอ่ะคือเสียตังค์นิดเดียวแล้วก็ได้ข้อมูลทั้งหมดเหมือนกับว่าเป็นการไปเป็นโค้ชส่วนตัวให้เราเลย